บทที่ แปดสิบสี่ เศรษฐีขี้เหนียว พระเจริญไปถึงบ้านโยมบิดาในตลาดเมื่อเวลาสิบนาฬิกา โยมยายไม่ได้เจ็บไข้อย่างที่ท่านกังวล ครั้นเห็นพระหลานชายก็ยินดีปรีดา แม่จวนเองก็ดูแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อน ด้วยเมื่อมาอยู่ร่วมบ้านกับมารดา ได้สนทนาธรรมกันทุกวัน ทำให้จิตใจสดชื่นเบิกบาน ส่งผลให้สุขภาพกายพลอยดีตามไปด้วย เรื่องที่น่ายินดียิ่งกว่านั้นคือ นางสาวจำแลงเลิกเหล้าได้แล้ว โยมยายเล่าให้ท่านฟังว่า มันมีคู่รัก เขาบอกถ้ามันเลิกเหล้าได้ก็จะจัดผู้ใหญ่มาสู่ขอ นี่มันก็เลิกมาได้เดือนหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ท่านไปอยู่บางกอกนั่นแหละ พระหนุ่มจึงพูดกับพี่สาวว่า อาตมาอนุโมทนา นับว่าเป็นบุญวาสนาของโยมพี่ที่เลิกเสียได้ ท่านนึกถึงนางเหรียญรู้สึกสงสารโยมป้าที่ต้องตกอยู่เป็นทาสของสุราจนกระทั่งสิ้นชีวิต แล้วนี่จะมาสู่ขอกันเมื่อไร เป็นคนที่ไหน ลูกเต้าเหล่าใคร ท่านถาม ถึงคนที่จะมาเป็นพี่เขย คนสุพรรณจ้ะ เขาติดใจฝีมือตีระนาดของฉัน นางสาวจำแลงตอบ ไออายที่เห็น พี่สาวมีอาการเก้อเขินพระหนุ่มจึงพูดว่า เขาคงเป็นคนดีนะ ถึงอาตมาจะยังไม่เคยเห็นหน้าแต่ก็มั่นใจว่าเขาต้องเป็นคนดี เพราะทำให้โยมพี่เลิกเหล้าได้ ดีจ้ะท่าน เขาเคยมาที่บ้าน มาขอให้โยมแม่ช่วยกวดขัน ถ้านางจำแลง เลิกกินเหล้าได้ครบสามเดือน เขาจะส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอ นี่ก็เหลืออีกสองเดือน นางจำแลงมันใจเด็ดจ้ะไม่เคยดื่มอีกเลย โยมพ่อก็โล่งใจ ที่มันเลิกเสียได้ แม่จวนรายงานให้พระลูกชายฟัง แล้วนี่โยมพ่อไปไหนละจ๊ะ ท่านถามถึงทิดพอง ไปเฝ้าศพที่อ่างทองจ้ะ ลุงบุญช่วยเศรษฐีขี้เหนียวตายแล้ว นางสาวจำแลงบอกพระน้องชาย ที่เป็นเพื่อนบ้านกับโยมพ่อนะหรือ ก็มีคนเดียวนั่นแหละท่าน น่าสงสารแกนะ ป่านนี้ไม่รู้ไปเกิดที่ไหน บุญทานไม่เคยทำขอทานไม่เคยได้อะไรจากแก ไม่ว่าจะเป็นข้าวสักทนานหรือว่าเงินสักเฟือง ขี้เหนียวชะมัด พี่สาวพระเจริญวิจารณ์เพื่อนของบิดา พระเจริญเองก็รู้จักบุรุษผู้นี้เป็นอย่างดี ด้วยว่าเคยไปมาหาสู่กันเป็นประจำ คนที่รู้จักนายบุญช่วย จะตั้งสมญาแกว่าเศรษฐีขี้เหนียว เพราะแกไม่เคยทำบุญให้ทาน ไม่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลใครๆ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง แต่กระนั้น แกก็ไม่เคยเบียดเบียนผู้ใด ไม่อยากได้ของของคนอื่นแกก็มักสอนท่านว่าไอ้หนูเชื่อลุงเถอะ บุญทานไม่ต้องไปทำมันหรอกสิ้นเปลืองเปล่าๆการทำบุญบริจาคทานทำให้ร่ำรวยนะครับลุง ยายบอกพระท่านสอนขนาดยายขี้เหนียวยังชอบทำบุญ เด็กชายแกระแย้ง ลุงไม่เชื่อหรอก ดูอย่างลุงไม่เคยทำบุญแต่ทำไมถึงมีเงินทองมากมาย คนที่ชอบทำบุญเสียอีก กลับจนลงจนลง ลุงสอนลูกๆไว้เลยว่าไม่ต้องไปทำบุญขอให้ขยันทำมาหากินก็รวยได้ ลุงไม่เคยให้เงินขอทานเลยเหรอครับ ไม่เคยเวลามีขอทานเข้ามาในบ้านลุงก็จะให้ลูกๆช่วยกันไล่ และถ้าเขาไม่ไปล่ะครับ ลุงก็ให้ เอาไม้ไล่ตี ลูกๆเชื่อฟังลุงกันหมดทุกคน พอขอทานมาจะช่วยกันขับไล่ออกไป ไม่แต่ขอทานเท่านั้นนะ ถึงพวกที่มาเรี่ยราย ลุงก็ไม่เคยให้ ขืนให้ไปครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็มารบกวนไม่รู้จักจบจากสิ้น นายบุญช่วยปักใจเชื่ออย่างนี้ ลุงพี่ว่าลุงบุญช่วยแกจะไปเกิดที่ไหนจ๊ะ คนกำลังมีความรักถามน้องชาย อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน ตามคัมภีร์พระไตรปิฎก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลที่ตระหนี่เหนียวแน่น ไม่บริจาคทาน หากเขาตายไปแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะเป็นคนยากจนขัดสน แต่ว่าแก เป็นอะไรตายล่ะโยม เห็นพ่อว่าแกเป็นโรคฝีในท้องจ้ะ เอนี่ก็จวนเพลแล้ว นิมนต์หลวงพี่ฉันเพลที่นี่นะ ฉันจะได้ไปเตรียมจัดสำรับกับข้าว แล้วแต่โยมพี่เถอะ อาตมายังไงก็ได้ จะฉันที่นี่หรือกลับไปฉันที่วัดก็ได้ ท่านฉันที่นี่แหละโยมขอนิมนต์ นึกว่ามาโปรดโยมถึงบ้านก็แล้วกัน ถึงจะไปวัดไม่ไหว แล้วแต่ว่ายังทำบุญทำทาน จำแลงเองไปเตรียมเพลได้แล้ว ผู้เป็นยายสั่งหลานสาว นางสาวจำแลงลุกออกไปแล้วพระเจริญคงนั่งคุยกับโยมยายและโยมมารดา ท่านคิดไปถึงนายบุญช่วย นึกถึงภาพลูกๆของแกที่ช่วยกันผลักไสไล่ส่ง ขอทานที่บังเอิญพลัดเข้าไปในบ้านของแก แล้วเลยนึกถึงไปถึงตาป่วนกับยายผัน ขอทานสองผัวเมียที่เคยมาขอบ้านโยมยายบ่อยครั้ง สมัยที่ท่านยังเป็นเด็กไว้ผมแกระ วันหนึ่งที่บ้านโยมยายมีเทศมหาชาติสองผัวเมียก็มาขอทาน โยมยายใช้ให้ท่านนำข้าวสารสองทนาน กับเงินอีกหนึ่งสลึงไปให้ ท่านรู้สึกแปลกใจจึงถามว่า ยายทำไมวันนี้ให้ขอทานมากเป็นพิเศษ ทุกทีผมเห็นให้ข้าวหนึ่งทนาน กับเงินห้าสตางค์ วันนี้ให้ตั้งหนึ่งสลึงสงสัยฝนจะตก ก็วันนี้บ้านเรามีเทศมหาชาติ ได้ทำบุญแล้วก็ให้ทานด้วย จึงต้องให้มากหน่อย เอ็งอย่าพูดมากนักเลยไอ้หนู หลานถูกยายว่า เมื่อท่านนำข้าวสารกับเงินไปให้ ตาป่วนกับยายผันก็ยังไม่ยอมไป ท่านจึงบอกว่า ลุงทำไมถึงยังไม่ไปล่ะไปขอบ้านอื่นต่อสิ ตาป่วนตอบว่า ลุงยังไม่ไปหรอกไอ้หนู ลุงขอฟังเทศให้จบก่อน ขอลุงฟังเทศด้วยคนนะ แล้วแกกับเมียก็นั่งฟังเทศตั้งอกตั้งใจ เมื่อพระเทศจบก็ยกมือขึ้นสาธุ แล้วจึงพากันไป โยมยายจำตะป่วนกับยายผันได้ไหมจ๊ะ ที่เคยมาขอทานสมัยโยมยายยังอยู่บางม่วงหมู่น่ะ ท่านถามโยมยาย จำได้สิ แกอยู่บ้านไผ่ขวางโน่นเป็นคนใจบุญใจกุศลทั้งผัวทั้งเมีย ขอทานเขาได้ก็นำไปทำบุญครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็เอาไปเลี้ยงลูก ดูเหมือนแกจะมีลูกห้าคน ท่านก็รู้จักไม่ใช่หรือ จ้ะอาตมายังเคยตามไปดูบ้านแก และรู้จักลูกๆแกด้วย พระเจริญตอบแม่จวนจึงพูดขึ้นบ้างว่า แกเป็นคนดีนะแม่ ชอบช่วยเหลือเผื่อแผ่ ไม่มีเงินก็เอาแรงเข้าช่วย ทุกครั้งที่มาวัดศรัทธาภิรมย์ มีงานตะป่วนจะมาช่วยตักน้ำ ยายผันช่วยล้างจาน แม้จะเป็นขอทานก็มีจิตใจดี พวกชาวบ้านเมตตารักใคร่แกทุกคน นั่นสิ ที่ต้องมาขอทานก็เพราะยากจน ไม่มีที่นาจะทำกิน แต่แกก็ไม่ได้ขอทานเขากินจนตลอดชีวิตหรอกนะ เพราะเมื่อลูกๆแกโตก็ช่วยกันทำมาหากิน ความที่พ่อแม่เป็นคนดีก็เลยส่งกุศลไปถึงลูกๆ ลูกแกเรียนเก่ง แล้วก็มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลให้เรียนสูงๆ พอจบออกไปก็ได้งานดีๆทำ ส่งเงินมาให้พ่อแม่ ตาป่วนกับยายผันก็เลยเลิกขอทานเขากิน เพราะลูกๆไปทำงานบางกอก ส่งเงินมาให้ทุกเดือน มารดาแม่จวนพูดถึงคุณความดี ของขอทานคู่นั้น ตาป่วน ตายก่อนหน้าอาตมาบวชไม่กี่วัน อาตมายังไปเผาศพ ส่วนยายผันลูกๆมารับไปอยู่บางกอกด้วย พระหนุ่มว่า แม่ว่าป่านี้ตาป่วนกับยายบุญช่วยจะไปเกิดที่ไหนจ๊ะ แม่จวนถามมารดา หากจะให้พยากรณ์ข้าก็คิดว่า ถ้าสองคนนี้มาเกิดเป็นมนุษย์ตาป่วนต้องเกิดเป็นเศรษฐี ส่วนยายบุญช่วยก็ต้องเป็นขอทาน หรือท่านว่ายังไง โยมจางถามพระหลานชาย พระหนุ่มจึงถือโอกาสเทศนอกธรรมาสน์ ด้วยการยกพระบาลีมากล่าวความว่า จิตเตสังกลิเถทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุกขติเป็นอันต้องหวัง ถ้าหากสองคนนี้ตายในขณะที่จิตกำลังเศร้าหมอง ก็ต้องไปเกิดในทุกขติ ซึ่งมีสี่ภูมิก็คือนรกเปรตอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าเขาตายขณะจิตผ่องใส ก็จะไปเกิดในสุคติเช่นมนุษย์หรือสวรรค์ชั้นต่างๆเป็นต้น ดังพระบาลีว่า จิตเตอสังกลิเถสุคติ ปฏิกังขา พูดง่ายๆก็คือ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ที่มากระทบจิต ถ้าก่อนตายเขานึกถึงอกุศลกรรมที่เคยทำ จิตก็จะเศร้าหมอง แต่ถ้านึกถึงกุศลกรรมจิตก็จะใส สมมุติว่าสองคนนี้จิตใสทั้งคู่ทำให้ไปเกิดในสุคติเช่นมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะไม่เท่าเทียมกันเพราะกรรมทำมาต่างกัน ลุงบุญช่วยจะไปเกิดในตระกูลยากจนขัดสนขณะที่ตาป่วนไปเกิดในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวย ภิกษุหนุ่มพยากรณ์ตามคัมภีร์ ก็แปลว่าเศรษฐีไปเกิดเป็นขอทาน ส่วนขอทานกลับมาเกิดเป็นเศรษฐีอย่างนั้นหรือจ๊ะ แม่จวนถามพระลูกชาย ถูกแล้วจ้ะ เมื่อก่อนอาตมาไม่เชื่อเรื่องเวรกรรม ทั้งๆที่โยมยายคอยอบรมสั่งสอนทุกวัน พอมาบวชมาปฏิบัติธรรม จึงได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริง แล้วก็ระลึกนึกถึงกรรมที่อาตมาทำไว้เมื่อสมัยเป็นเด็ก ไม่รู้ว่าเมื่อไรมันจะมาให้ผล แต่อาตมาก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะยอมรับทุกกรณี จะไม่ปฏิเสธทุกข้อหา ท่านรู้สึกสลดใจ เมื่อนึกถึงการกระทำในครั้งอดีต อย่าไปคิดถึงอดีตให้ใจเศร้าหมองเลยท่าน ถึงยังไงมันก็ผ่านพ้นไปแล้ว หน้าที่ของเราต้องชดใช้ กรรมเก่าต้องชดใช้กรรมใหม่อย่าไปสร้าง เหมือนเราไปเป็นหนี้เขา หน้าที่เราก็คือต้องใช้คืนเขา แล้วก็อย่าไปสร้างหนี้ขึ้นมาใหม่ ทำอย่างนี้ไม่ช้าก็จะหมดหนี้หมดสินเป็นไทยแก่ตัว โยมยายพูดให้สติ ค่ำวันเดียวกัน นายหล่อมาหาหลวงพี่ถึงกุฏิที่พัก ดูเขาดีใจนักที่ท่านกลับมา หลวงพี่เรียนจบแล้วเหรอครับ ไหนว่าหลักสูตรตั้งหกเดือน หรือว่าเรียนจบหลักสูตรก่อนเวลาที่กำหนด เขาตั้งคำถาม เปล่าหรอก อย่างข้านะหรือจะเรียนจบก่อนกำหนดเมินสักชาติหนึ่งเถอะ ท่านตอบตามจริง แล้วทำไมจึงกลับมาล่ะครับ หรือว่ามันยากจนเรียนไม่ไหว ชายหนุ่มอยากรู้ จะว่ายากก็ยากนะ แต่ไม่ถึงกับจะเรียนไม่ไหวหรอก ที่ข้าต้องกลับมาเพราะโยมแม่เณรทองเขาป่วย โยมพ่อมีหนังสือไปบอกให้กลับ ข้าก็เลยต้องมาส่งท่าน มิได้เล่าหรอกว่าเณรทองเรียนดีจบหลักสูตรแล้ว คือเล่าไปตัวท่านต้องอับอายขายหน้าในหล่อ งั้นก็แปลว่าหลวงพี่ต้องกลับไปเรียนต่อให้จบ แล้วเณรทองดีต้องไปอีกใช่ไหมครับ ชายหนุ่มซักค่อนข้างละเอียด อาจารย์ข้าสั่งมาว่าให้ข้ากลับไปคนเดียว ส่วนเณรทองดีไม่ต้องไป และถ้าเองจะถามอีกว่าทำไมถึงไม่ต้องไป ก็ขอให้ไปถามอาจารย์ข้าเอง ท่านอยู่วัดมหาธาตุบางกอกน่น พระหนุ่มหาทางป้องกัน มิให้นายหล่อซักถามไปมากกว่านี้ ผมคงไม่ลงทุนไปถึงปานนั้นหรอกครับ แต่ว่าหลวงพี่จะกลับเมื่อไรครับ หากไม่รีบนัก ผมอยากนิมนต์ให้อยู่ก่อน เดือนหน้าผมจะแต่งงานครับ เขาบอกเหตุผล ข้าต้องปรึกษาสมภารก่อน ถ้าท่านอนุญาตก็อยู่ได้ ครับและผมจะช่วยพูดกับหลวงพ่อช่อท่านให้ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะขอรบกวนหลวงพี่ก็คือ แม่นวลว่าที่แม่ยายของผมแกขอให้ผมช่วยส่งข่าว เรื่องการแต่งงานให้พี่น้องของแกที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จะได้เตรียมมาช่วยงาน ผมก็เลยอยากจะขอความกรุณาหลวงพี่ ช่วยเป็นเพื่อนผมหน่อย พูดอย่างเกรงใจ ชวนคนอื่นไม่ดีหรอกหรือข้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าไม่อยากไปยุ่งเรื่องทางโลก พระหนุ่มพูดออกตัว แม้หลวงพี่แล้วก็ ผมไม่ใช่จะให้หลวงพี่สึกออกมาแต่งงานซะหน่อย เพียงแต่อยากนิมนต์ไปเป็นเพื่อนเพื่อให้อุ่นใจ เกิดถูกผีหลอก กลางทางหลวงพี่จะได้ช่วยไล่ผี ก็หลวงพี่มีคาถาขนาดผีแขกยังสยบให้มาแล้ว เกิดไปเจอผีพม่า หลวงพี่จะได้ช่วยปราบให้อีก ในหล่อสาธยาย อำเภอแม่สอดติดกับเขตแดนเขตพม่า จึงมีการติดต่อค้าขายกันตามชายแดน เอ็งเข็นข้าเป็นพระกันผีไปแล้วหรือไง ท่านนึกขำ ทั้งกันทั้งปราบเลยล่ะครับ นะหลวงพี่นะ ช่วยไปเป็นเพื่อนผมหน่อย นี่ผมให้เกียรติหลวงพี่นะครับ คนอื่นๆมาขอไปด้วยผมยังไม่อนุญาต คราวนี้เขาพูดเอาบุญเอาคุณ เพราะเขาช่วยกันผีให้เองไม่ได้ใช่ไหมล่ะ พระหนุ่มรู้ทัน นายหล่อได้แต่หัวเราะแหะๆแล้วก็ตอบว่า ก็คงอย่างนั้นแหละ ตกลงหลวงพี่ยอมไปกับผมแล้วใช่ไหมครับ เขาถามอีก ไปก็ได้ ข้าเองก็ไม่เคยไปแม่สอด ว่าแต่ว่าจะไปกันเมื่อไรล่ะ มะรืนนี้ครับ ผมจะมารับหลวงพี่ตอนตีสี่ จะเตรียมเสบียงไปเสร็จสรรพทั้งเช้าและเพล เรื่องการขบฉันหลวงพี่อย่าได้เป็นห่วง หรือถ้าจะฉันมื้อเย็น อย่างผมก็ได้ รับรองว่าผมจะปิดเป็นความลับ เขาล้อเลียน ทะลึ่งแล้วนะเอง ข้าไม่ได้เป็นพระบางกอกนี่จะได้ฉันข้าวค่ำ ตอนที่ข้าไปเรียนบางกอกนะ เพื่อนข้ามันอาศัยวัดอยู่ ข้าไปเยี่ยมมันบ่อยๆ แล้วข้าก็เห็นพระบางกอกฉันข้าวค่ำกันหลายองค์ ตอนเย็นก็เตะตะกร้อกันเป็นที่ครื้นเครง ข้าเลยไม่นับถือพระ แถมยังแอบข้อในใจว่า ถ้าเป็นแบบนี้ว่าดีกว่าลืออีก แต่เอ็งเชื่อไหม เพราะเกลียดพระ ข้าเลยต้องมาเป็นพระ ท่านเล่าความหลัง โบราณว่าเกลียดขี้ขี้ตาม หลวงพี่เกลียดพระก็เลยต้องมาเป็นพระ ที่หลังอย่าได้ไปเกลียดอะไรอีกนะครับเพราะเกลียดสิ่งไหนมักเจอสิ่งนั้น พระถูกคฤหัสถ์สอน เอ็งหาใครไปเป็นเพื่อนอีกคนดีไหม เผื่อรถไปเสียกลางทางจะได้ช่วยกันแก้ไข ท่านแนะนำ ผมกะจะเอาไอ้กล้วยลูกน้าชายไปเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่ง นายหล่อบอก ดีตกลงวันมะรืนเอ็งมารับข้านะ เดี๋ยวข้าส่งน้ำเสร็จจะไปเรียนอนุญาตจากสมภาร เอ็งไปเรียนท่านไว้ก่อนก็แล้วกัน ถึงวันนัดพระเจริญตื่นนอนแต่ตีสามท่านส่งน้ำและนุ่งห่มกาสาวพัสอย่างเรียบร้อย เวลาที่เหลือท่านสวดมนต์ทำวัตรเช้าและจึงเดินจงกรม เริ่มต้นด้วยการกำหนดยืนหนอห้าครั้ง และก็เดินระยะที่หนึ่ง เสียงลมพัดดังหวีดหวิวเข้ามาทางหน้าต่างและช่องลม ฟังดูประหลาดเหมือนเสียงคร่ำครวญอยู่ไกลๆของใครคนหนึ่ง ไม่อยากคิดว่านั่นเป็นลางบอกเหตุร้าย หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาตามทวงหนี้ ท่านคิดใจหนึ่งรู้สึกหวั่นหวาด หากอีกใจก็ค้าน ไม่ต้องกลัวจงใช้หนี้เข้าไป อย่าได้ปฏิเสธทุกข้อหา คิดได้ดังนี้จึงเดินจงกรมต่ออย่างตั้งอกตั้งใจ ไม่ใส่ใจกับเสียงหวีดหวิวของลมที่กระพือพัด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านจะเผชิญกับมันอย่างทนงองอาจ แม้จะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันก็ยอม